ที่นี่ประเทศไทยสารคามเด้อจ้า ประเทศไทยสารคามพี่น้อง ทุ่งนายามแลงเนาะค่ะเนาะ แวะมาส่องเบิ่งพี่น้อง แก้วมังกรกำลังสุกค่ะ นี่ล่ะพี่น้องผลของการชอบปลูก ปลูกแก้วมังกรก็ได้กินแก้วมังกรเนาะค่ะเนาะ ปลูกไว้ก็ได้กินพี่น้อง เหลือกินก็ได้ขาย แต่บ่ขายดอกพี่น้อง คันหลายๆ ก็สิเอาไปให้พี่น้องกินนำเนาะจ้าเนาะ แบ่งปัน เวลาเฮามีแก้วมังกรเอาไปแบ่งเพิ่น เวลาเพิ่นมีแนวอย่างอื่นเพิ่นก็สิเอามาแบ่งปันเฮาคือกัน เพิ่นเอิ้นว่า คนไทยไม่ทิ้งกันพี่น้อง ฮักกันแพงกันก็แม่นคนไทยนี่ล่ะเนาะจ้าเนาะ อ้าว เบิ่งพี่น้อง สะออนหลายยามแลงเนาะ เครือสิขึ้นมาจากต้นมะขามพี่น้อง บัวหลวงสิปลูก ต้นเพิ่นสิอยู่นำต้นมะขามเบิ่ง ข้างนั้นก็กำลังสุกเด้ค่ะ บ่แม่นมีส่ำนี้เด้อพี่น้อง อยู่ข้างรั้วแม่นหมดเลย มาจากสายนั่นมาหมด มาฮอดนี่ แล้วอีกอย่างหนึ่งอยู่ทางพุ้นพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 หน่วยพี่น้อง แต่นับเห็นอยู่นี่คือ 15 หน่วย ต้นเดียวเนี่ยพี่น้อง 15 หน่วย แก้วมังกร ถ้าเฮาซื้อเนาะพี่น้อง เฮามีเงินบางเทื่อ โอ้ เฮาบ่มีเงินบางเทื่อเฮาก็บ่ได้กินเว้ยพี่น้อง คันบ่มีเงิน แต่ว่าถ้าเฮาปลูกไว้ทิ้งละถึงหน้าฤดูเพิ่นเป็นหน่วย เพิ่นก็สิเป็นหน่วยให้เฮาได้กิน นี่ล่ะ เพิ่นถึงบอกว่า ขยันปลูกก็ได้กิน ปลูกหยังก็ได้กินอันนั้น อันนั้นคือแก้วมังกรเนาะพี่น้อง แต่ว่ามาทางนี้เบิ่งพี่น้อง บรรยากาศยามแลง สวยงามเสมอ ภาพอาจสิบ่ชัดพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ประมาณ 6 โมงครึ่งเนาะค่ะเนาะ ดูบรรยากาศ บรรยากาศสวยงามเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศอยู่ทุ่งนา มาทางนี้สิเป็นผักเกษตรพี่น้อง เบิ่ง ผักเกษตร คันหน่วยอ่อนๆ นี่พี่น้อง หน่วยอ่อนๆ เฮาก็เก็บไปกินกับน้ำพริกเนาะค่ะเนาะ น้ำพริกหมูหรือน้ำพริกอิหยังก็ได้ อู้ย เบิ่งพี่น้อง พุ้น บัวหลวงว่าสิมาเก็บผักกระถินไปกินกับป่น ป่นปลาทูพี่น้อง ป่นปลาทู เบิ่ง ส่ำนี้ ส่ำนี้เฮากินหน่วยอ่อนมัน แต่ว่าคันหน่วยแก่เฮาก็จะแกะกินเม็ด หมู่แกะกินเม็ดนี่พี่น้อง หมู่แกะกินเม็ดก็คือ เฮาเอาไปใส่ตำส้ม หรือว่าแกะเม็ดไว้กินกับน้ำพริกกับหยังก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกไว้ก็พอได้กินนี่ล่ะ ผลของการชอบปลูกเนาะค่ะเนาะ ปลูกก็พอได้กิน เหลือกินก็ได้ขายพู้นล่ะพี่น้อง แต่เฮาบ่ขายดอก บัวหลวงก็สิเก็บแต่พอได้กิน บ่เอาหลายเนาะ บัดทางพุ้นเนาะพี่น้อง ทางพุ้นสิเป็น โอ้ย ทางพุ้นบัวหลวงก็สิปลูกเป็นนั่น ฝั่งพุ้นสิเป็นกล้วยเนาะค่ะเนาะ สวนกล้วยอยู่ทางพุ้น สวนกล้วยทางพุ้น ส่วนทางโน้นฝั่งหนองสระทางโน้นจะเป็นฟักทองพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวบัวหลวงสิพาไปเบิ่งพี่น้อง ฝั่งพุ้นสิเป็นฟักทอง บัวหลวงปลูกฟักทองไว้ กำลังสิเป็นดอกเป็นออกผลเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือบัวหลวงว่าแหล้ว ขยันปลูกก็ได้กิน ปลูกหยังก็ได้กินอันนั้นเนาะ บรรยากาศดีดีอยู่ทุ่งนาพี่น้อง เมื่อกี้เสียงเขียดตะนาฮ้องแอบๆ พอแต่บัวหลวงย่างมาใกล้เขียดตะนาก็เซาฮ้อง บรรยากาศดีดีนี่ล่ะเพิ่นว่าอีสานบ้านเฮา อากาศก็ดี มีความสุขดีเด้อค่ะพี่น้อง อยู่ไสก็บ่คือบ้านเฮาเนาะจ้าเนาะ แม่นบ่